สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเล่นนะคะ ห้องมาจองเวนะคะ เวลาใครที่มีงบน้อยเนาะ ก็มักจะนึกถึงสาวถ้ำแมวมาจองอะไรประมาณเนี้ย เนาะ แต่ว่าถ้าให้เราเลือกนะคะ ถ้าให้เราเลือกเนาะ หลังจากที่เราเล่นมาจองมาแล้วอะทั้ง1และ2นะคะ เรารู้สึกว่าเราชอบ1มากมากกว่า ทั้งที่เราไม่เคยถูกกับมาจองเลย ไม่ถูกกันเลยนะเข้าไปทีไรโดนดุตลอด แต่มันมีอยู่วันหนึ่งที่เรามีเหลืออยู่ประมาณ100กว่าบาท แล้วเราเข้าไปมาจอง1แล้วเข้าฟรีเกม เหลือ100กว่าบาทนะ มันให้กลับมาประมาณ700กว่า เราถือว่าครั้งนั้นคือประทับใจเลย ประทับใจ อ่ะ มา เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นให้ดู เฮ้ย ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นนะ เราก็ชอบทำให้มันเป็นอัตราการชนะเป็นสีเขียวก่อนเนาะ แป๊บหนึ่ง เราชอบทำให้มันเป็นสีเขียวก่อน สีเขียว แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ สีเขียว เอ้า มันไม่เป็นสีเขียวอ่ะ เอาสัก90ขึ้นไปแล้วกัน อ่ะ 91% ก็ได้ อ่ะ ไม่สีเขียวก็ได้นะคะ รอบนี้นะคะ ไม่สีเขียวเนาะ เอา 91% ขึ้นไป มา เข้าไปเลยจ้า เอามาเบ็ด5อุ๊ย มีอยู่200กว่าบาท เบ็ด5ก็ถือว่าเยอะไปนะ จริงๆต้องประมาณสักเบ็ด3ก็พอนะคะ เบ็ด3ก็พอ แต่ว่าเราเล่นสัก50บาทเป็นเบ็ด5แล้วกันนะ เดี๋ยว2ลงไปเหลือ200แล้วค่อยเบ็ด3ไปจ้า มาดูกันนะคะว่ารอบนี้เวลาเราอัดคลิปไปโชว์ทุกคนเนี่ย มันจะน่ารักไหมนะคะ เพราะตอนที่เราไม่ได้อัดคลิปมันน่ารักมากห้องนี้ <laughs> เวลาอัดคลิปร้ายขึ้นมาทันทีฮาเลยนะ อ่ะ มาดูกันค่ะ ว่าเขาจะให้เราหรือไม่ ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆก่อน อึ๊บ ยังไง ยังไม่ให้ อึ๊บ เลี้ยงไหม เลี้ยงโย โอเค ขอ ฮึบ อยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงเนี้ย ไม่ลงมา เสียดาย เสียดาย ไม่ลงมา เอาหน่อย อ้าว สวย สวย มา สวย เลี้ยงไหม ไม่เลี้ยง แถว3ไม่เลี้ยงนะ ขึ้นมา70แล้ว อ่ะ ไปเรื่อยๆ ทุกคนแล้วว่าห้องเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งห้องที่ เราอาจจะเคยเวลามันให้ด้วยแหละ เวลามันให้เราเรารู้สึกประทับใจไปเลยอะ ครั้งนั้นนะคะ <laughs> เคยป่ะพอเวลาตังจะหมดอะแล้วมันจะมีห้องที่แบบฟื้นชะตา ฟื้นชะตาจ้า ปุ๊บ เมื่อก่อนคือไม่ถูกกันเลย ไม่ถูกขึ้นมา300แล้วเอาไป ไม่ถูกกันเลยจ้ะ มาจอง ถ้าใครมีงบน้อยก็แนะนำแบบเบ็ด2เบ็ด3อะไรก็ได้ ไปค่ะ ฮึบ ฮึบ อือหือ เอาไงให้ไหม โอ้โห ยังไม่เรียงขนาดนั้น นี่รอฟรีเข้าอย่างเดียวจ้ะ เฮ้ย อย่าแต่ว่าเดี๋ยวทุกคนไม่เห็น เราใช้ยูทจริงในการเล่นนะจ๊ะ นี่ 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 ยูทฉัน <laughs> ยูทจริง ยูทจริงนะ เฮ้บ เพราะว่าส่วนมากตัว demo มันจะเป็นภาษาไทยเนาะ อันนี้ภาษาอังกฤษนะคะ เฮ้บ อือหือ ภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าที่เราเล่นอะเว็บที่เราเล่นอะมันมี2ภาค ทั้งภาคอังกฤษแล้วก็ภาคไทย อุ๊ย มันมีทั้ง2ภาคเลยนะคะ แต่พอเวลาทำคลิปอะเราชอบทำภาคอังกฤษมากกว่า เนื่องจากว่า demo อะที่มันคนแตกกันหลอกๆอะ หลอกๆใน YouTube อะ มันเป็นภาคภาษาไทยไง ส่วนมากจะเป็นภาคภาษาไทย แต่อันนี้มันเป็นภาคภาษาอังกฤษ นี่แหละ เล่นแบบเรียวๆให้ทุกคนได้ดูไปเลย ฮึบ เมื่อกี้บอกเหลือ2 อุ๊ย อุ๊ย มาเหอะ อึ๊บ อึ๊บ มาแล้ว เมื่อกี้บอกเหลือ200จะเล่น3บาทใช่ปะ เพลินไงเล่นเบ็ด5บาท อ่ะดูสิ ว่ารอบนี้เขาจะช่วยเราหรือไม่นะคะทุกคน เอ้ย เอ้ย อย่าแกล้งกันนะจ๊ะ อย่าแกล้ง หุย ห้า ห้า ไอ้ อะไรเลี้ยงไหม ไปเลี้ยงอีก โอ้ย เสียดายว่ะ โอ้โห ช็อตเมื่อกี้ไม่เลี้ยง อุ้ย ฟรีในฟรีไปเลย ฟรีในฟรีไปเลยลูก ฮึบ อือหือ เหลืออีก9ที เหลืออีก9ทีทุกคน อย่าหาย เฮ้ย อย่า ทำไมมันคุ้นๆเหมือนมันจะหายวะ เอาหน่อยลูก อะไรเลี้ยงไหมจ๊ะลูก เลี้ยง เอาอีก5มาดิ 5 เออ เอาอะไรวะ ไม่เลี้ยงต่อ อื้อหือ ไม่เลี้ยงต่อ เสียดายวะ ไอ้ขีดขีดเนี้ย5อัน มันมี5จุดกับ5ขีด โอ้ เสียดายเนาะ เออ อันนี้ก็ได้ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาไหม เอา5 5จุด โอ้โห เล่นตัวชี้หายเลย ดูดิ เล่นตัวเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นเบ็ด10แล้ว 255 นะคะ bet 5 ก็ถือว่ายังน้อยนะทุกคน เนาะส่วนมากเวลาเราได้ free game อะไรแบบนั้นเราจะชอบเทียบกับราคาซื้อของห้องอื่น ถ้าราคาซื้อ bet 5 ของห้องอื่นมัน 375 บาท ซึ่งเราได้มาแค่ 255 เราว่ามันน้อยนะคะ เราขึ้น bet 10 เลย เราจะเกิดอย่าเพิ่งคุมกำเนิดเรานะ <laughs> ควรจะเกิดครับ ขอเกิดหน่อยวันนี้นะคะ อุตส่าห์อัดคลิปเนี่ย อัดคลิปนะคะ ก็ไม่ค่อยอยากจะให้เยอะหรอกเวลาอัดคลิปเนาะ ฮึบ เอาหน่อย เอาหน่อย เอาจริงนะ ค่อยๆดีกว่า จริงๆปกติเราชอบกระแทกมากเลยนะ กระแทก เราก็จะชอบกระแทก เรารีบไง แต่ทีเนี้ย bet 10อะกระแทกไม่ลง <laughs> bet 10กระแทกไม่ลงจ้า ใจคอไม่ดีจ้า กระแทกแล้วมันลงเร็วไง ต้องค่อยๆขยื่นขยื่น ขยับขยื่น อุ๊ย สวยช็อตนี้ทุกคน ไอแดงมาแถวแรกด้วยดิ ไอแดงน่าจะมาแถวแรกด้วย ค่อยๆ เอ้ย ต้องใจเย็นๆ bet 10นะคะ แต่ว่าบางคนเล่น bet 30อะไรแบบเนี้ย เขาโหดกันเกิน บางคนฝาก500เล่น bet 30จ้ะ อึ๊บ ค่อยๆลูก ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆไปอย่างมีชั้นเชิง ดูดิว่าเราจะสามารถทำได้หรือเปล่า เอ้ย เอาหน่อย ตัวแพงๆ โอ้โห ไม่ยอมเลี้ยงให้ ตอนนี้นะคะ เราก็ อยู่ในโหมดอะไร หุยหุยขอตัวนั้นเถอะ เห็นไหม ไม่ลงหรอก เวลาขอไม่ลงหรอก แต่ว่าเวลาแบบงงงเออเอออะลงมาพรุบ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 เลยอะ เอา น่ะ เห็นไหม มันจะเป็นซะอย่างนั้นล่ะ เราก็ต้องค่อยๆตะล่อมมันก่อนเนาะ เพราะว่า bet 10นะคะ แล้วเราก็ค่อนข้างที่จะใช้งบเยอะด้วย เอ้ย ไม่ใช่ ใช้ bet เยอะด้วยนะคะ ตะล่อม เราค่อนข้างที่จะมีงบน้อยพูดผิดนะคะ มาเลยจ้า ช็อตนี้แหละ โอ้โห ขอเหอะ 5 ขีด อึ๊บ เป็นซะอย่างนั้น เอา ไปเรื่อยๆครับ โอ้โห ไอแดงเลียง ไอแดงเลียง สวัสดีจ้าแดงจ๋า แล้วฟรีเกมก็เข้าด้วย สวยงามขอเหอะทุกคน bet 10 เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าสานฝันได้หรือไม่นะคะ ด้วยงบประมาณ 200 กว่าบาทเนาะเมื่อกี้ ที่มีมา 200 กว่าบาทเท่านั้นเอง เท่านั้นเอง 5 แถวแรกลูก โอ้โห 5 จุดแถวแรกไม่ยอมลง จิตใจทำด้วยอะไร อย่าหาย อย่าหาย โอเค โอเค สวย ช็อตนี้สวย สวย 5 จุดแถวแรกล่ะ มาไหม นั่นไงเป็นอย่างนี้นะคะแต่ว่าไม่เป็นไรได้ขึ้นมาแล้วตอนนี้421แล้วนะคะเมื่อกี้แตกนอกไปแล้ว100กว่าบาท ขึ้นมาแล้วทุกคนมันขึ้นมาแล้ว ห้องนี้มันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเวลามันให้มันก็ค่อนข้างที่จะให้อ่ะเนาะ มาแล้วมาแล้วสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวยจ้าสวยจ้ามีอะไรเรียงอีกไหมอุ้ยไอแดงเรียงไอแดงเรียงไอ2จุดมาอึ๊บ แถว3 2จุดไม่ลงนะจ๊ะ <laughs> ฮึบเหลืออีก3ทีเอาไง เอายังไงดี ให้ไหมขอเถอะ ขอเถอะ เอ้ยโอ้ยอุ้ยไอจุดเรียงแล้วโอเคไอแดงเรียงไอนี่เรียงเอ้าโอเค โอเค โอเค เฮ้ย ตายอยู่นะทุกคนจ๋าเห็นไหมเนี่ยมันเป็นความประทับใจอย่างหนึ่งเวลาเรามีงบน้อยแล้วเราเข้ามาเล่นเนี่ยก็ค่อยๆเล่นค่อยๆขยับ bet นะคะอย่างที่เราบอกเวลาถ้า free game เข้าไม่แนะนำให้เล่นอยู่ที่ bet เดิมเนาะเพราะว่ามันเหมือนแบบ bet เดิมมันก็แตกไปแล้วอะแต่ว่าถ้าใครแต่ละคนก็เทคนิคการเล่นไม่เหมือนกันนะคะก็ถ้าอยากแบบบางคนก็แตกอยู่ bet นั้นอยู่ bet เดียวอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูนะคะจับทางให้ถูกก็ประมาณนี้เนาะอันนี้คือห้องมาจอง1เป็น1ห้องนะคะเวลาที่เงินใกล้จะหมดนะคะมันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ฟื้นคืนชีพให้กับเรา <laughs> โอเคประมาณนี้เนาะทุกคนค่ะวันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนเนาะใครอยากให้เราเล่นห้องไหนให้ดูนะคะก็บอกกันได้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ